บ้านนิยายภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรัก ความแค้นและการต่อสู้ เรื่อง เสือใบ โดยปออินทรปาลิต ตอน แพแตก
Los belbelicos cantan con suspiros de amor.
เหตุการณ์เมื่อใกล้รุ่งสว่างนี้ทำให้ขุนโจรรู้สึกแปลกใจในความสามารถของตนอย่างยิ่ง การแย่งชิงพิไลวรรณมาจากสถานีตำรวจเป็นไปอย่างง่ายดายและฉับพลัน คล้ายกับว่าโชคช่วยเขา จอมโจรทำให้ประชาชนทั้งนครลพบุรีอกสั่นขวัญแขวน กองทัพม้าของเขาได้ควบขับบุกตะลุยไปทั่วเมือง ยิงปืนกลสนั่นหวั่นไหว แต่เขาไม่ได้ปล้นใครนอกจากจะทำลายล้างชีวิตของสายลับของตำรวจ เผาบ้านมันเสีย แล้วแย่งชิงเมียรักมาจากที่คุมขัง หลังจากนั้นกองโจรเกือบสามร้อยคนก็ยกกลับค่ายโดยสวัสดิภาพ เสือใบเสียชีวิตลูกน้องไปเพียงสองคนเท่านั้นที่เคราะห์ร้ายเป็นเป้ากระสุนปืนฝ่ายเจ้าหน้าที่ อากาศตอนรุ่งอรุณเย็นสบาย มันเป็นเวลาหกนาฬิกาเศษ พิไลวรรณนอนหลับไหลไม่เป็นสมประดีอยู่บนเตียงนอนในห้องส่วนตัวของหล่อนกับขุนโจร หล่อนได้รับความเหน็ดเหนื่อยมาก กลับมาถึงค่ายก็นอนหลับสนิท ร่างอันแน่งน้อยอยู่ในเครื่องแบบของคณะโจรเชิ้ตดำ เสียงผิวปากเบาๆของใครคนหนึ่งดังขึ้นหน้าห้อง เจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีนั่นเอง เขาแต่งเครื่องแบบชุดสีดำ มีเข็มขัดกระสุนปืนและปืนพกถือติดมือมาด้วย เรวัตวิชุประภาเพิ่งกลับมาจากการอาบน้ำ รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่ใบหน้าของเสือร้าย เขาคาดเข็มขัดกระสุนปืน พลางเดินมานั่งบนเตียงข้างพิไลวรรณของเขา เรวัตรักหล่อนราวกับดวงใจ เขากับพิไลวรรณอาจจะเป็นคู่ผัวตัวเมียที่รักกันมากที่สุดในโลกนี้ จอมโจรก้มลงจูบพวงแก้มของหล่อนเบาๆ
ไลเอ๋ย ตื่นเสียทีเถอะ แม่คุณ
เขาพูดยิ้มยิ้ม พิไลวรรณหลับสบาย ไม่ได้ยินเสียงที่เขาเรียก เรวัตก้มลงไปอีก เป่าซอกหูหล่อนแล้วหัวเราะ
ไลจ๋า สายแล้วนะ
ม่านตาของนางโจรสาวค่อยๆลืมขึ้น หล่อนยกมือทั้งสองโอบรอบคอเขาทันทีและกอดเสือใบแน่น พี่ พี่คะ เขาจูบรับคำหล่อน
ตื่นเถอะจ้ะไล
หล่อนค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ใบหน้าของพิไลวรรณไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนทุกๆเช้าที่หล่อนตื่นนอนก่อนเขาและเป็นผู้ปลุกเขา ไลฝันไม่ดีค่ะพี่ใบ ขุนโจรยกมือลูบไล้เรือนผมของหล่อนแผ่วเบา รักนั้นไม่มากนักแต่สงสารท่วมล้นหัวใจเขาเท่าๆกับความปราณีและเอ็นดู
ฝันว่ายังไงจ๊ะไล
ถอนหายใจเสียก่อนจึงตอบเขา ไลฝันว่าไฟไหม้ค่ายเราค่ะ และเสาธงหน้าค่ายถูกพายุพัดโค่นลงมาหวุดหวิดจะถูกพี่และไล ขุนโจรกระชับมือที่กอดหล่อนให้แน่นเข้าตบหลังหล่อนเบาๆ
อย่าไปสนใจกับความฝันเลยจ้ะไลทำเป็นคนหัวโบราณไปได้ ลุกขึ้นอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสียเถอะจ้ะจะได้ไปดูการฝึกแถวของพวกบริวารเรา
ในชั่วโมงนั้นเองขุนโจรผู้พิชิตกับนางโจรสาวก็ปรากฏตัวอยู่บนเนินดินเบื้องหน้าบริเวณลานกว้าง ทั้งสองยืนเด่นเคียงคู่กัน กำลังมองดูการฝึกแถวของพวกโจรเชิ้ตดำซึ่งเข้มแข็งมีวินัยคล้ายกับกองทหาร เสือเผาเป็นผู้ควบคุมการฝึก ขณะนี้ผู้บังคับหน่วยกำลังฝึกกองโจรให้ล่าถอยจากการรบ ซึ่งสมมุติว่าพวกโจรมีกำลังน้อยกว่ากองปราบพิเศษขาดเสบียงอาหารและจำเป็นต้องล่าถอย ผู้บังคับหน่วยสอนให้กองโจรถอนตัวจากการรบถูกแบบแผนของยุทธวิธี คือล่าถอยไปเป็นหมวดหมู่ และฝ่ายที่ยังล่าถอยไปไม่ได้ต้องทำการสู้รบอย่างเข้มแข็งพยายามลวงตำรวจไม่ให้ทราบว่าพวกตนจำเป็นต้องล่าถอย ขุนโจรมองดูการฝึกอย่างชื่นชม บริวารของเขาทุกคนตั้งใจฝึกหัดไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย กองโจรเชิ้ตดำนอกจากจะมีกำลังมากมายมีอาวุธที่ทันสมัยใช้อย่างเหลือเฟือแล้ว ยังมียุทธวิธีเฉลียวฉลาดยิ่ง หลายต่อหลายครั้งที่ปะทะตำรวจยังไม่เคยได้รับการปราชัยเลย ขณะที่กองเชิ้ตดำกำลังฝึกการถอนตัวจากแนวรบ เสียงระเบิดของกระสุนปืนกลหลายกระบอกได้ดังแว่วมาตามลมในระยะไกล ดังรัวติดกันกึกก้องป่า เรวัตวิชุประภาแสดงสีหน้าแปลกใจทันที ความรู้สึกบอกตัวเองว่า ยามคอยเหตุของเขาได้ปะทะกับตำรวจแล้ว ค่ายเชิ้ตดำเริ่มอยู่ในความคับขัน การฝึกสิ้นสุดลงทันที บรรดาหัวหน้าหน่วยโจรต่างรีบเดินเข้ามาหาเรวัตเพื่อฟังคำสั่งจากเขา เจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีมีใบหน้าเคร่งขรึมผิดปกติ เสียงปืนกลดังไปทั่วบริเวณป่าทึบและดูเหมือนจะใกล้เข้ามาทุกที ก่อนที่เสือใบจะพูดว่ากระไร ฝีเท้าม้าตัวหนึ่งก็ดังขึ้น ชายฉกรรจ์แต่งกายชุดดำสะพายสเตนควบม้าวิ่งตรงเข้ามาหาขุนโจรอย่างรีบร้อน เขาบังคับม้าให้หยุดนิ่ง เผ่นแผลวลงมาจากหลังม้าอย่างรวดเร็ว แล้ววิ่งเข้ามาหานายของเขา รายงานเหตุการณ์ให้ทราบ ชายผู้นี้เป็นสมุนโจรคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นยามคอยเหตุ
นายครับกองทหารและตำรวจมากมายกำลังเคลื่อนตรงมาที่นี่พร้อมด้วยหน่วยรถยนต์มีรถถังขนาดเล็กสองคันครับปืนใหญ่ทหารราบหลายกระบอกพวกผมได้ปะทะกับทหารและจะพยายามต้านทานหน่วงเหนี่ยวไว้จนสุดความสามารถนายจะโปรดให้หมู่ระวังเหตุจัดการยังไงต่อไปครับ
หัวใจของขุนโจรเต้นแรงผิดปกติ เขากวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณทหารกับตำรวจ แน่ละ กองทหารแห่งค่ายพระนารายณ์คงจะเคลื่อนขบวนมาติดตามเพื่อทำลายรังของเขา เพราะการกระทำของโจรเชิ้ตดำเป็นการก่อการจลาจล ซึ่งทหารจะต้องใช้กำลังปราบให้ราบคาบ เขายิ้มให้กับหน่วยลาดตระเวนของเขา
ไอ้น้องชายรีบขั้วม้าไปบอกพวกเรา ข้าขอร้องให้ทุกคนสู้ตาย วันนี้มันอาจจะเป็นวาระสุดท้ายของพวกเราก็ได้ ถ้าเราไม่สู้เราก็ต้องตายเช่นเดียวกัน
สมุนโจรรับคำสั่งวิ่งไปขึ้นม้าประจำของเขาแล้วควบขับไปโดยเร็ว เสียงปืนกลดังใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาทุกที เหล่าตำรวจและทหารอีกสองกองพันกำลังโจมตีพวกโจรซึ่งเป็นยามคอยเหตุแตกพ่ายล่าถอยอย่างอลหม่าน แต่โจรทุกคนสู้พลางถอยพลาง เสือใบถอนหายใจเฮือกใหญ่ยิ้มกับเสือเผาสมุนแขนขวาของเขา
ไอ้น้องแก้ว เราตกอยู่ในที่คับขันเสียแล้ว ไม่มีทางใดที่จะดีไปกว่าสู้ตาย
เสือเผาพยักหน้าช้าๆ
ถูกแล้วครับพี่ใบ เราต้องสู้ตาย สู้อย่างหมาจนตรอก ผมและพวกเราทุกคนยอมตายกับพี่ใบครับ เราตั้งปณิธานไว้แล้ว เราจะไม่ยอมทิ้งพี่ใบเป็นอันขาด
เจ้าพ่อแห่งลพบุรีชื่นใจในคำกล่าวของเสือเผาเป็นอย่างยิ่ง
ขอบใจไอ้น้องชาย สั่งเป่าตรารบเดี๋ยวนี้ ไล่ผู้บังคับหน่วยนำกองโจรในบังคับบัญชาของเราตั้งมั่นรอบค่ายนี้เตรียมต่อสู้ได้ และให้ทุกหน่วยคอยฟังคำสั่งจากพี่โดยตรง ไอ้เพื่อนยาก พี่จะตายกับพวกเรา แกจัดการลำเลียงอาวุธและกระสุนปืนออกจากคลังให้หมด น้ำจืดและยากับเครื่องเวชภัณฑ์สำคัญเท่าๆกับกระสุน ไปได้ปฏิบัติตามคำสั่งพี่โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้กองทหารเข้ามาใกล้ทุกทีแล้ว
เสือเผาวิ่งตรงไปที่เสาธงหน้าค่าย กองโจรเชิ้ตดำตั้งมั่นรับศึกในบริเวณค่ายนี้ เสียงแตรเดี่ยวเป่าสัญญาณเกิดเหตุสำคัญดังกังวานขึ้น ความสับสนอลหม่านเกิดขึ้นทั่วค่าย สมุนโจรต่างเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับกองทหารและตำรวจเพื่อกอบกู้อิสรภาพของตนเอง เจ้าพ่อแห่งลพบุรียกมือขวาประคองกอดแม่ยอดสุดที่รักของเขา
พี่ไลวัน
เขาพูดเสียงหนักๆ
ถ้าชะตาของไลกับพี่ยังไม่ถึงคาด เราก็อาจจะรอดตายได้เหมือนกัน แต่ถ้ามันเป็นอวสานการของเราแล้ว พี่กับไลก็หนีความตายไปไม่พ้น พี่ไลวัน ความตายมันเป็นของธรรมดาโลก ทุกๆคนไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงหนีความตายได้ จะตายดีหรือตายร้าย มันก็ต้องตายเช่นเดียวกัน
แทนที่จะเสียขวัญ พิไลวรรณนางโจรสาวกลับยิ้มให้ผัวรักอย่างเยือกเย็น พี่ใบ ร่างกายและชีวิตของไลเป็นของพี่แล้ว ความเป็นและความตายของพี่ใบนั้นหมายถึงชีวิตของไลด้วยค่ะ เพราะเราต่างก็เป็นดวงใจของกันและกันแล้ว ไลพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพี่และตายกับพี่ เตรียมตัวเถอะค่ะ เราจะต้องต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายของเรา ขุนโจรยิ้มสดชื่น พยักหน้าช้าๆ ยกมือลูบเรือนผมหล่อนแผ่วเบา เรวัตตื่นเต้น เสียงปืนทางฝ่ายทหารตำรวจดังใกล้เข้ามา ขวัญและกำลังใจของเขาไม่อาจจะแข็งแกร่งอยู่ได้ เมื่อได้ยินเสียงรถตีนตะขาบของรถถังหรือหน่วยยานยนต์ซึ่งดังระคนกับเสียงปืน จอมโจรสะดุ้งเฮือก เมื่อปืนใหญ่ทหารราบอันเป็นปืนใหญ่ขนาดเล็กได้ดังสะเทือนเลื่อนลั่นป่าเป็นนัดแรก เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ คว้ามือพิไลวรรณพาวิ่งไปทางหน้าค่าย เริ่มต้นทำหน้าที่ผู้บัญชาการสูงสุด ตะโกนสั่งให้กองโจรเชิ้ตดำรีบเข้าที่กำบังและกระจายกำลังออกไปเพื่อตั้งรับกองทหารและตำรวจ ในห้านาทีนั้นเอง กองโจรของเสือใบก็อยู่ในลักษณะเตรียมพร้อม ผู้บังคับหน่วยนำพวกโจรในบังคับบัญชาของตนตั้งมั่นอยู่ในรังปืนกล ทุกหน่วยมีการประสานงานกันเป็นอย่างดีและขึ้นตรงต่อเจ้าพ่อแห่งลพบุรี กองทหารและตำรวจเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาแล้ว เสือใบยืนหยัดเคียงคู่กับพิไลวรรณอยู่หน้ามูลดิน ขุนโจรสั่งเป่าแตรรบเมื่อกองทหารและตำรวจเริ่มเข้าโจมตีค่ายของเขา ธงรบซึ่งเป็นธงสีดำมีรูปช้างอยู่ในวงกลมสีขาวถูกชักขึ้นเหนือยอดเสาแล้วสะบัดพลิ้วตามสายลม พวกโจรเชิ้ตดำมีสภาพคล้ายกับผึ้งคือพร้อมที่จะสู้ตายคารังของตน บาซูก้าปืนปราบรถถังแบบทันสมัยของเสือใบมีอยู่เพียงกระบอกเดียวและมีกระสุนเพียงเล็กน้อยถูกนำมาตั้งในที่มิดชิด เสือใบกับพิไลวรรณและเสือเผาทำหน้าที่เป็นเสนาธิการไปด้วย การจู่โจมของกองทหารราบร่วมกับตำรวจได้เป็นไปอย่างดุเดือด เสือใบเป็นฝ่ายเสียเปรียบทุกประการทั้งจำนวนพลและอาวุธ รถถังทหารราบขนาดเบาคันหนึ่งบุกตะลุยเข้ามายังค่ายจอมโจร มีทหารราบถือปืนสวมดาบติดตามมาด้วย ค่ายโจรเชิ้ตดำถูกล้อมไว้แล้วทั้งสี่ทิศ ผู้บังคับหน่วยขุนโจรสั่งบริวารระดมยิงต่อสู้อย่างทรหด เสือใบวิ่งมาที่ปืนปราบรถถังบาซูก้า จัดแจงบรรจุกระสุนปืนและเล็งปืนไปที่รถถังคันนั้น พอได้ระยะแม่นปืน บาซูก้าก็คำรามกึกก้อง รถถังทหารราบถูกกระสุนปืนอย่างเหมาะเจาะ ไฟไหม้โชติช่วงท่ามกลางเสียงระเบิดและกลุ่มควัน อันเป็นอำนาจของกระสุนบาซูก้า และจากการยิงนี้เอง หน่วยทหารต้องหยุดยั้งไม่ยอมบุกเข้ามาอีก ป่าทึบกลายเป็นสมรภูมิไปแล้ว เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวตลอดเวลา ปืนใหญ่ทหารราบเพิ่งจะหาที่ตั้งยิงได้ ท่านผู้บังคับกองพันสั่งให้ปืนใหญ่เริ่มต้นระดมยิงทันที พื้นดินสั่นสะเทือนเมื่อประกายไฟแลบออกจากกระบอก หนึ่งถึงสาม และสี่กระบอก ยิงมาที่ค่ายขุนโจร รังปืนกล บ้านพัก สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ตลอดจนในบริเวณค่ายพังราบ พื้นดินเป็นหลุมเป็นบ่อ และชิ้นระเบิดได้ทำลายไพร่พลของเสือใบบาดเจ็บล้มตายมากมาย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีกำลังพลและอาวุธน้อยกว่า กองโจรเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของเสือใบก็ต่อสู้อย่างกล้าหาญ ไม่ได้สนใจกับชีวิตของเพื่อนที่ต้องเสียไปทุกๆนาที เสือใบกับพิไลวรรณหมอบอยู่ข้างบาซูก้า เขาแนบสเตนประทับบ่า เหนี่ยวไกยิงทหารหรือตำรวจที่ล่วงล้ำเข้ามา พิไลวรรณถือคาบายคู่มือของหล่อน เสือใบมีสีหน้าเคร่งขรึม ขวัญของเขาเสียไปอีก เมื่อเห็นปืนใหญ่ทหารราบแผดเสียงคำรามติดกัน ส่งกระสุนเพลิงเผาผลาญค่ายของเขา และเพลิงสว่างจ้า บ้านเรือนหลายหลังตลอดจนสหกรณ์เชิ้ตดำเป็นเหยื่อพระเพลิงแล้ว ไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว รังปืนกลทางขวามือของเสือใบแหลกละเอียด สมุนโจรตายยับอยู่กับรังปืนกล ทหารกับตำรวจเคลื่อนใกล้เข้ามาอีก พิไลวรรณร้องวีดเมื่อแลเห็นเสาธงประจำค่ายถูกปืนใหญ่ทหารราบยิงหักสะบั้น มันเหมือนกับสัญญาณแห่งความพินาศของโจรคณะนี้ เสือใบไม่สามารถจะติดต่อประสานงานกับหน่วยต่างๆได้ เพราะกระสุนปืนทางฝ่ายปราบปรามระดมยิงมาอย่างหนาแน่น เขากับพิไลวรรณเกือบจะไม่ได้โงศีรษะขึ้นมาทำการยิงต่อสู้ ขณะที่พวกโจรกำลังสับสนอลหม่านเสียขวัญจนคุ้มกันไม่ติด บางคนวิ่งเตลิดเปิดเปิงเอาตัวรอด ขุนโจรน้ำตาคลอเบ้า เมื่อแลเห็นบริวารที่จงรักภักดีต่อเขาถูกยิงตายเกลื่อนกลาดค่าย บางคนร้องครวญครางอย่างน่าสงสาร ไม่มีทางที่จะต่อสู้หรือเพียงแต่การหยุดยั้งของฝ่ายทหารและตำรวจได้อีกแล้ว
พิไล
ขุนโจรพูดกับเมียรักของเขา
ถ้าเราหมอบอยู่ที่นี่ เราคงตายแน่ หนีเถอะจ้ะไล ทางด้านตะวันออกเป็นป่าทึบและไฟยังไม่ไหม้ พอที่เราจะหนีเล็ดลอดออกไปได้ โธ่ คนของพี่ตายหมดแล้ว
พิไลวรรณมีอากัปกิริยาคล้ายกับคนที่ไม่มีความรู้สึก หล่อนฝืนยิ้มให้เจ้าพ่อแห่งนครลพบุรี เราสู้ตายไม่ดีเหรอคะพี่ใบ ไหนๆเราก็เสียค่ายและบริวารไปเกือบหมดแล้ว เขาสั่นศีรษะ
เราควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกที่รัก ไปกับพี่เถอะที่รัก โน่น ผู้ทหารเขาบุกเข้ามาถึงเขตค่ายเราแล้ว เห็นไหม
เขากับหล่อนฉวยอาวุธปืนคู่มือพากันลุกขึ้น ทันใดนั้นเองกระสุนปืนใหญ่ทหารราบนัดหนึ่งได้ตกระเบิดข้างๆทำให้เนินดินพังทลาย ชิ้นระเบิดชิ้นหนึ่งเฉี่ยวโดนขาขวาพิไลวรรณทำให้หล่อนเสียวปลาบ พี่ใบ หล่อนร้องลั่น ไลถูกปืนค่ะ ขุนโจรใจหายวาบ เขาหันมามองดูหล่อนและรีบผลักหล่อนลงฟุบกับพื้นดิน เมื่อได้ยินเสียงกระสุนปืนใหญ่แหวกอากาศวิวเสียงระเบิดดังสะเทือนเลื่อนลั่น
ถูกตรงไหนพี่ไล
หล่อนครางเบาๆโดนขาข้างนี้ค่ะ ไล่ไปไม่ไหวแล้ว พี่หนีไปเถอะค่ะ อย่าห่วงไลเลยนะคะ ไลคงไม่รอดแน่ เขาประคองกอดหล่อนและก้มลงจูบอย่างทนุถนอม
ดวงใจของพี่ เราสัญญากันแล้วว่าเราจะตายด้วยกัน พี่จะทิ้งไลไปได้เหรอ ให้พี่อุ้มไลไปเถอะนะจ๊ะทำใจดีๆไว้ยอดรัก พระเป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคงจะกรุณาให้พี่กับไลหนีเล็ดลอดไปได้ ไลเอ๋ย พี่ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว นอกจากไลของพี่คนเดียวซึ่งเป็นดวงใจของพี่
ท่ามกลางหากระสุนอันหนาแน่น ท่ามกลางเปลวเพลิง ขุนโจรมานะกัดฟันรวบรวมกำลังอุ้มนางโจรสาวลุกขึ้นพาไปจากที่นั่นด้วยความหวังที่จะหนีออกไปจากวงล้อม เสียงชโยของกองทหารและตำรวจดังขึ้น ผู้บังคับกองพันทหารได้สั่งให้ทหารเข้าตะลุมบอน พวกโจรที่เหลือตายจำเป็นต้องทิ้งรังปืนกลวิ่งหนีเอาตัวรอดแต่แล้วแทบทุกคนก็ล้มกลิ้งอยู่กลางดินเพราะกระสุนปืนทางฝ่ายทหารและตำรวจ ค่ายโจรที่เข้มแข็งที่สุดในประเทศไทยแตกแล้ว เจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีคล้ายกับเสือที่ปราศจากเขี้ยวเล็บ เขาอุ้มพิไลวรรณหนีออกมาทางหลังค่ายพาหล่อนบุกลุยข้ามลำธารลัดตัดตรงไปยังภูเขาเล็กๆลูกหนึ่ง เสียงชโยโห่ร้องของกองทหารดังอยู่ตลอดเวลา แต่เสียงปืนเบาบางลงมาก เขาพาเมียรักของเขาเข้าไปซุ่มซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้อันหนาทึบห่างจากค่ายประมาณห้าร้อยเมตร จอมโจรได้ยินเสียงไม้ปะทุและแลเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นสู่อากาศ นั่นคือค่ายของเขาที่กำลังเป็นเหยื่อพระเพลิง ความเสียใจอาลัยรักบริวารได้บังเกิดขึ้นในหัวใจของเขาเป็นล้นพ้น เขากอดพิไลวรรณแน่น น้ำตาของขุนโจรไหลริน ชีวิตของคนเกือบสามร้อยคนตายยับเพราะความจงรักภักดีต่อเขา เขาไม่อาจจะทราบได้ว่ายังมีใครบ้างที่จะหนีออกมาจากที่ล้อมได้ บัดนี้เขามีสมบัติแต่เพียงปืนพกสองกระบอกและสเตนหนึ่งกระบอก เสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่มีเพียงชุดเดียว ส่วนพิไลวรรณก็เช่นเดียวกับเขา เลือดที่ขาหล่อนไหลชุ่มโชกกางเกงขี่ม้า หล่อนยกมือกอดคอเขาเงยหน้ามองดูขุนโจรอย่างรันทดใจ สงสารและเห็นใจเขาอย่างที่สุด หล่อนรู้ดีว่าไม่มีความเสียใจครั้งใดที่ขุนโจรแห่งลพบุรีได้รับมากมายเหมือนครั้งนี้ พิไลวรรณยกมือขวาจับแก้มเขา พี่
หืม
เขารับเสียงหนักๆ อย่าเสียใจให้มากนักเลยนะคะ มันถึงคราววิบัติของพี่แล้ว ควรจะดีใจที่เรารอดตายมาได้ เจ้าพ่อลพบุรีถอนหายใจหนักหน่วง
ทรัพย์สมบัติและอาวุธยุทโธภัณฑ์นั้นพี่ไม่เสียดายเลย
เขาพูดเสียงเครือ
สิ่งเหล่านี้ไม่ตายเสียเราคงจะหาได้อีก แต่บริวารที่ซื่อสัตย์ของพี่ พี่จะไปหาได้ที่ไหน ทุกคนสามารถยอมพลีชีวิตแทนพี่ได้ น่าสงสารเหลือเกิน
หล่อนยกหลังมือเขาขึ้นจูบเบาๆ ยังมีไลอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ซื่อสัตย์และยอมตายแทนพี่ได้ คำพูดของหล่อนทำให้เขาสดชื่นขึ้นเล็กน้อย
พี่หมดหนทางแล้ว คืนนี้พี่จะลอบเข้าไปในเมือง ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่พี่เคยมีบุญคุณต่อเขา พี่ต้องการเงินสักพันบาท และพี่ก็จะพาไลไปกรุงเทพ ตั้งรังของเราขึ้นใหม่ พี่กับไลจะต้องเป็นโจรกันเช่นนี้เรื่อยๆไป
พิไลวรรณยิ้มให้เขา ค่ะ พี่คือผู้นำชีวิตของไล เขาก้มลงจูบหล่อนอีกครั้งหนึ่ง และกอดพิไลวรรณไว้ สายตาของขุนโจรเหม่อมองไปข้างหน้าโดยไม่มีจุดหมาย ความรู้สึกต่างๆในด้านเศร้าได้บังเกิดขึ้นแก่เขาในเวลาเดียวกัน เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานบ้านนิยายนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ